ปาส่วนมากเขาจะใช้ค้อนที่เก็บเสียงหรือเอาผ้าพันนะครับเอาผ้าพันตัวนี้เอาว่าพันตัวนี้ก็ได้พันตรงด้านล่างเวลาต่อไปเสียงมันจะเบาหน่อยนึงแต่อาจารย์ชอบเสียงดังเพราะว่าความไพเราะของเขา
อืม อืม
การเนี่ยการก็คือ การจับให้จับอย่างนี้ถ้าจับอย่างนี้ เส้นจะเข้าวันหนึ่งเราจะปวดข้อปวดเส้นปวดไหล่ถ้าจับอย่างนี้
ปวดข้อ
น้ำหนักมันจะลง แล้วห้ามยกอย่างนี้
ปวดตัวเองอีก
โอ้โหปวดนมอีกเข้านมเข้าหลังเข้าสะบักอีกเนาะโอเคการตอกเส้นเห็นไหมมีลิ่มมีหลายอย่างมากตัวลิ่มนะครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตัวตอกเยอะไหมครับ
เยอะ
ตัวนี้ใช้ยังไงหันหลังมาครับ ก้มศีรษะลงครับ
คอ
เนี่ยครับเวลานี้เนาะ มันจะเข้าบล็อกพอดีเลย
อ๋อ
โอเคไหมครับของอาจารย์จะเป็นการตอกแบบเบานะครับตอกแบบละเอียดนะครับนุ่มนวลจะไม่หนักนะครับการตอกแบบผ่อนคลายนะครับเพื่อสุขภาพนะครับเราไม่เน้นรักษานะเราเน้นเพื่อสุขภาพโอเคไหมครับการตอกคือการเพิ่มการสั่นสะเทือน ภาษาอังกฤษเรียกว่า vibration vibration อยู่ในของสวีดิชเนาะ vibration ก็คือการสั่นสะเทือนการตอกเส้นก็คือทำให้กล้ามเนื้อสั่นสะเทือนพอสั่นสะเทือนเปลี่ยนทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวเส้นเอ็นคลายตัวการระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะครับลดอาการปวดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเพราะว่ากล้ามเนื้อแค่จับสมมติครับถ้าจับเขย่านี้กล้ามเนื้อก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วใช่ไหมครับประมาณนั้นถ้า vibration ของต่างประเทศเอามือมาครับจับอย่างนี้เนาะคว่ำมือจับสั่น รู้สึกไงบ้างครับมันจะวิ่งเข้าไปเลยใช่ไหมครับแต่เราเป็นของ ล้านนาใช้ตัว vibration การใช้เรื่องของการไม้ตอกเส้นเนาะตัวนี้ตอกเห็นไหมให้ดูหลายแบบเลยถ่ายรูปไปเก็บไปดูนะครับว่าไม้ตอกมีหลายแบบไม้สักไม้ตะเคียนไม้ ได้หมดเลยนะครับแต่ที่ดีก็คือเขาบอกว่าไม้ฟ้าผ่าตรงนี้จะแพงนะครับ ฟ้าผ่าลงมาแล้วก็ตายซากเนาะมันจะมีพลังของเขาข้างในเนาะนะครับตัวนี้คือไม้ตอกเส้นเห็นไหมดูรูปพรรณสันฐานต่างกันไหมครับ
ค่ะ
ต่างกันแต่เน้นเรื่องของวัตถุประสงค์ในการใช้ตัวนี้คือจุดที่ลึกจุดที่
สี
เน้นตรงนี้คือจุดกระจายนะครับตัวนี้คือจุดที่ลึกอันนี้เอามาเสริมเพราะอะไรอันนี้เป็นคัวซาคัวซามันจะอยู่คู่กับการตอกเส้นด้วยเวลาเขาเรียกว่าเวลาเช็ดเรียกว่า อันนี้เป็นมีโรคประจำตัวไหมครับ นะครับเนี่ย เราสามารถที่จะเล่นได้หมดเลย
อากาศหนาว
แล้วอันนี้เรียกว่า เช็ดแหกถ้าเป็น จีนเรียกว่าคัวซานะครับคัวซาก็จะมีทั้งเขาควายนี่ของจริงนะครับเคยเห็นไหมครับ
ไม่เคย
จับได้นะอันนี้เขาควายอันนี้เขาควายนะครับอันนี้คือ เขากวางนะครับอันนี้คืออาจารย์เอาข้ามประเทศไปอาจารย์กลัว
ว่ามันเขียว ว่ามันเขียวหมู
ไม่ได้เคี่ยวหมูเคี่ยวหมูจะสั้นนะครับสวยไหมครับ
<laughs>
อืม
อันนี้ของจริงนะ
เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เอาไว้คัวซาเวลาเขี่ย
อันนี้ดีจัง
มันจะเขี่ยหน้ามากกว่าเวลานั้น โอเคไหมครับนะครับ
อันนี้ดี
อันนี้คือเหมาะมือเลยจับ เขี่ยหรือว่าจะแกะเส้นก็ได้แกะเส้นถ้าเส้นอยู่แล้วก็แกะอันนี้แกะอยู่ตรงนี้สามารถหัวซาหน้าได้แกะเส้นเขี่ยตาเขี่ยคือเป็นการบำบัดรักษา รู้สึกไหมครับเป็นไงบ้างครับ เขาควายนี่เขาสัตว์เนี่ยจะลิ้นเย็นนะครับเขาควายก็คือต้องใช้อะไรครับใช้น้ำมันช่วยน้ำมันก็คือเป็นตัวประกอบเฉยๆเป็นตัวทำให้มีความลื่นไหลมีความในเรื่องของการเปิดเซลล์นะครับเราก็คือเราจะใช้น้ำมันก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับตอกบนผิวก็ได้หรือตอกบนเสื้อผ้าก็ได้ขึ้นอยู่กับเราทำทรีทเมนต์อะไรอันนี้กัวซาจะมีหลายแบบกัวซาทั้ง อันนี้คือพลาสติกให้ดูอันนี้คือของแท้ของแท้การพิสูจน์ของแท้ได้คือต้องใช้อะไรครับรู้ไหม
เย็น
ใช้วิธีการยังไงครับ
สัมผัสสัมผัสดมกลิ่น
เลเซอร์เหรอ เลเซอร์
ของจริง
<laughs>
อันนี้ของจริง
เอาไฟส่องเข้าไป
เอาไฟเผา
เอาไฟเผาอ๋อ
มันจะได้กลิ่นไหม้ของหนังสัตว์เนาะหรือไป
อ่า
อ๋อ
แช่น้ำมันจะพองนะครับ
แช่น้ำ อ๋อ
อ๋อมันทำมาจากหนังสัตว์
มันจะอันนี้เขาควายครับเผา
อ่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วถ้าแช่มันจะพองเสียของไหมครับ
เสีย
เผาเสียไหมแต่เผา
เสีย
นั่นแหละที่แล้วไว้
หน่อยเดียวเผากรอบเดียวมันจะมี
อืม
กลิ่นออกมานะครับอันนี้ก็คือเขาควายนะครับอันนี้เขาควายน้ำอันนี้ของเอลเก้อันนี้20 กว่าปีแล้วอันนี้จะแพงอันนี้อยู่ที่1,200สมัยก่อนนะ15 ปีที่แล้วที่อ่อนที่จะมาเรียนนวดเลยเรียนโคซาก่อนเลยโคซาหน้าสมัยก่อนอันนี้เอลเก้นี่แพงมากของแท้อันนี้เขาควายน้ำเนาะนะครับนี่เขาควายน้ำจะมีซองการันตีเรียบร้อยของเอลเก้นะตัวเนี้ย
เขาควายน้ำอยู่ภาคใต้เหรอ
ที่
หลาย
ตาบอด
จีนครับมาจากจีน
อ่า
ควายน้ำมาจากจีนทิเบตแถวนู้นเนาะนะครับอันนี้จะแพงมากกัวซานะครับอันนี้แบรนด์ของเขาเนาะ
กล้วยอยู่ใต้ก็หลายอยู่เด้ล่ะกล้วย
อ่ะ
ว่ายน้ำเออ
น้ำ
อ๋อใช่
ยังว่า <laughs>
อ่ะโอเคดูแล้วถ่ายรูปเก็บไว้นะเสร็จแล้วอาจารย์จะเก็บแล้วเดี๋ยวจะให้ของ